เลือกมอเตอร์ที่เป็นลวดทองแดงแท้ แค่นั้นนะครับ เชื่อผมยังไงก็ทน มาครับ เดี๋ยว ช่วงเที่ยงครับพักเบรกเที่ยงเดี๋ยว ช่างตั้มพามาคุยกันเรื่อง มอเตอร์ประตูม้วนกันหน่อยดีกว่านะครับ มี ลูกค้าแล้วก็ ผมเป็นช่างพันมอเตอร์นะครับ ผมต้องคุยก่อนนะครับว่าผมเป็นเองเป็นช่างพันมอเตอร์ และช่าง ทำ control แล้วก็พันขดลวดนะครับ คือ ท่านผู้ชมในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ FC หลายๆคนนะครับ ที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ก็ โทรมาถามบ้างไลน์มาถามบ้างว่า ซื้อควรเลือกมอเตอร์ประตูม้วนแบบไหนนะครับ ให้มันทน ครับ แล้วก็ ใช้งานได้ดี หนึ่งเลยนะครับ เราก็ต้องมาแยกกันก่อน เดี๋ยวก็จะไปกระทบกับผู้ขายเขานะครับว่า คือ เราก็ต้อง คนขายเราต้องเข้าใจคนขายเขาด้วยนะครับ เขาก็คือหนึ่งเลย ต้องดูเราอะครับ จิตใจเราคือจุดประสงค์ของเรา อยากได้ราคาถูก นะครับ อยากได้ราคาถูก หรืออยากได้ของดีนะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับ คือ ราคาถูก กับ ของที่ใช้งานได้ดีเนี่ย มันค่อนข้างจะแบ่งออก แยกกันนะครับ คือ ของถูกจะใช้งาน ได้ทนได้นานเท่ากับของที่ราคาสูง และดีก็ไม่ได้นะครับ คือต้องแยกก่อนนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราชอบแบบว่าราคาถูกพอใช้ได้เอาละครับ เอาที่ ช่างที่ติดตั้งเขาแนะนำไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมก็จะแนะนำในตามส่วนของผมนะครับ ก็คือให้เป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะครับ ก็คือหนึ่งถ้าเราชอบของถูกเราก็ บอกช่างเขาเลย บอกช่างประตูม้วนเขาเลยว่าเอาถูกๆก็พอ ครับ แต่ว่าถ้าเราจะ เอาแบบทน ใช้ดีใช้นานเราก็บอกช่างเขาไปเลยว่า เอาแบบของราคา ไม่ต้องแพงมากนะก็คือราคาเอาของดีหน่อย แพงหน่อยไม่เป็นไรก็บอกช่างเข้าไป ตอนนี้ เราก็ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ ไม่คือต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวจะว่าไปโจมตีคนขายเดี๋ยวมันจะเป็นผลกระทบต่อคนขายเขาแต่เราชอบ คือ แบบไหนแล้วก็ แบบที่ผมว่าแหละตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องมอเตอร์แล้วเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องมอเตอร์ต่อ มอเตอร์อะครับ ถูกกับแพงต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับ คือจริงๆนะครับ มอเตอร์ก็เอาตรงๆก็มาจากจีนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าถูกหรือแพงก็จีนทั้งนั้นแหละครับ แต่คือจีนก็ไม่ใช่ว่าจีนเขาไม่ดีเลยนะครับ จีนเขาก็มีเกรดเหมือนกัน เกรด A เกรด B เกรด C ของเขาเขาก็มีของเขาเหมือนกัน ส่วนมากก็นำเข้ามาจากจีนทั้งนั้น แต่มอเตอร์หลักๆเลยนะครับ ผมเป็นช่างมอเตอร์ ผมจะคุยเรื่องมอเตอร์ก็คือว่า ขออย่างเดียวให้เป็นลวดทองแดงแท้ครับ ถ้าทองแดงแท้ครับยังไงก็ทน ครับ ยังไงก็ทน คือถ้าเป็นลวดมีเนียมอ่ะ คือหนึ่งจริงอยู่นะครับ ประตู ลวดมอเตอร์ลวดมีเนียมอ่ะ คือหนึ่งประตู ก็คิดว่าประตูอ่ะวันหนึ่งไม่ได้เปิดบ่อยหรอกครับ เช้าเปิดเย็นปิดเช้าเปิดเย็นปิด ก็ประเภทนี้ถ้าเป็นร้านค้านะครับ ก็ วันละ2 ครั้งอ่ะ มอเตอร์ไม่ได้ทำงานหนัก จริงอยู่ใช้ลวดมีเนียมก็ได้ แต่ อย่าลืมนะครับว่าลวดมีเนียมอ่ะ มันเวลามีความชื้นหรือว่าอะไรนะครับ ชอบขึ้นขี้เกลือ แล้วก็ช็อตในตัวเอง โอเค ตัวไหนใช้ทนใช้นานโอ้โหดังนั้นก็คือว่าฟุกไป แต่ตัวไหนที่แบบ ใช้ไปสักพักแล้วเป็นใช้ไปสักพักเป็นคือปัญหามันจุกจิกนะครับ เนี่ยครับ เรามาคุยกัน เรื่องมอเตอร์นะครับ คือเลือกแบบไหนนะครับ เลือกแบบไหน คือแบบแพงก็ดีหน่อยแหละครับ เอาตรงๆแบบถูกก็ ราคาตาม ประสิทธิภาพก็ตามราคานะครับ คือเลือกคือและก็ลูกค้าคือท่านผู้ชมโทรมาถามผมว่า ควรใช้มอเตอร์แบบไหนทนและดีนะครับหนึ่งเลยก็เลือกแบบ ผมไม่รู้นะว่าเพราะผมไม่ใช่คนขายนะแต่อนาคตอาจจะไม่แน่นะครับ ถ้ามีคนเซลล์ติดต่อมา คือ ก็ต้องเลือกว่าหนึ่งเลยเลือกแบบไหนให้มันทนใช่ไหมครับ ให้คือหนึ่งเลยนะครับ เลือกให้เหมาะกับการบานประตู บานไม่ใช่ว่าประตูเบ้อเร่อเลยนะครับ ไปใช้มอเตอร์เล็กนิดเดียวนะครับ ก็คือมันก็ขึ้นได้แต่คือ มันก็กินแอมป์สูงแหละครับ กินโหลดสูงนะครับ ใช้งานบ่อยๆก็ไม่ได้นะครับ สองเลยก็ จะบอกว่าไงเลือกแบบไหนให้ทนนะครับ เลือกแบบไหนให้ทนเลือกแบบไหนให้เป็นคือก็เป็นทองแดงแท้ครับ เนี่ยครับ เอามาพูดถึงข้อเสียเลยครับ ที่เป็นลวดมีเนียม บางทีนะครับมอเตอร์เนี่ยยังใช้ได้นะครับไอ้ตัวนี้ตัวถูก ตัวนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยครับ ตัวถูกเขาก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นรีเลย์ มันก็รีเลย์ราคามันก็ถูกใช่ไหมครับ ตัวแพงเขาก็จะเป็น magnetic เห็นไหมครับ ระบบ control ระบบอะไรเขาค่อนข้างที่จะแน่นหนา แล้วเนื้อเหล็กเห็นไหมครับ เนี่ยครับ body อะไรเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรง ส่วนอันนี้ก็อ่อนจะนิ่มปอแปะหน่อยนะครับ แล้วเบรกชุดเบรกชุดอะไรเขาก็ค่อนข้างแข็งแรง อันนี้ก็เหมือนผ้าเบรกจักรอะครับครับมันก็ มันมีข้อแตกต่างครับก็ตามถูกตามแพง เดี๋ยวเรามาดู ถอดคอยเบรกดูกัน ข้อเสียไอ้มอเตอร์ถูกนะครับ มันเสียบ่อยก็คือคอยเบรกอะชอบเสีย เดี๋ยวผมหาตัวช่วยถอดนี่ก่อน ไอ้ตัวถูกอะ ก็เสียเลยอะคอยเบรกอะมัน ชอบเสีย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะหนึ่ง คอยเบรกการทำงานนะครับมันจะมีความร้อนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผมจะเอามาทำ คลิปนี่แหละครับจะปาดแต่พอดี ปาดออกมาแล้ว มันคอยเบรกมันใช้งานไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวมาถอดดูเลย คือ ถ้าจะบอกว่าหนึ่งจะว่ายังไงอ่ะ พูดยังไงไม่ให้กระทบคนขายก็พูดยากอยู่แล้วเนาะ ก็ พูดถ้าเอางี้ดีกว่าครับถ้าชอบของถูกก็ เอาพอใช้ได้ก็ลวดมิเนียมแล้วกัน นะเรามาดูมอเตอร์ ที่เป็นตัวถูกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย คอยเบรกชอบไหม้ก่อนครับ เนี่ยคอยเบรกชอบไหม้ก่อนเดี๋ยวเรามาแกะดู ว่าเป็น ลวดทองแดงหรือลวดอลูมิเนียมครับ ละลายหมดแล้ว ละลาย เนี่ยครับ มันร้อนแล้วมันละลายตัวมันเอง ดูครับ มันเป็นอะไรนะครับเป็นลวดมีเนียม <coughs> นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นลวดอลูมิเนียมครับ แล้วตัวเนี้ย เป็นคอยเบรกอลูมิเนียมแล้วผมได้พันบ่อยมากนะครับ ผมว่าพันบ่อยมากมันก็บางทีไอ้ขดลวดอะไรเนี้ย โอเคมันทำงานแป๊บเดียว มันยังไม่เท่าไหร่นะครับ ทำงานขึ้นลงขึ้นลงแป๊บเดียวมันก็ยังอาจจะถ้าไม่โดนฝนไม่โดนความชื้นก็ใช้ได้นาน แล้วก็หรือไม่ก็รีเลย์พวกเนี้ยจะเสีย แล้วก็ แต่ มันก็จะเป็นเนี่ยครับผมจะไม่นี่แล้วนะ มันก็จะเป็นเนี่ยคอยล์เบรคเวลาทำงานนะครับเวลาดูดตุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีไฟเข้าไปทำสนามแม่เหล็กมันจะเกิดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ร้อนมันร้อนแน่นะครับไม่เชื่อว่าถ้าใช้งานอยู่แล้วลองถอดแล้วมาจับดูแล้วกันครับ คือมันร้อนแน่คือกดอุณหภูมิแหละ คือมันก็หนึ่งเลยลวดมีเนียมอ่ะมันไม่ทนต่ออุณหภูมิความร้อน มันไม่สู้อุณหภูมิอะครับถ้าเป็นลวดทองแดงมันยังสู้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอยล์เบรคที่แบบ คือค่อนข้างจะดีอะครับมาเบรกหน้ามันก็ค่อนข้างจะดีก็ แมติกอันนี้ก็ลวดทองแดงแท้ทองแดงแท้นะครับ มันก็แต่ข้อแตกต่างก็ประมาณนี้นะครับ เอาการสรุปเลยง่ายๆเลยก็อยู่ที่ราคาแล้วครับ อยู่ที่ราคา ถ้า ชอบของถูกช่างเขาก็จะแนะนำเขาเองนะครับผมเชื่อเพราะช่างเขา ก็มีสองราคาเขาอยู่แล้วถ้าลูกค้าชอบของถูกช่างเขาก็มีตัวเลือกให้อยู่แล้ว ครับ เพราะว่าคือ ถ้าจะชอบของดีและถูกเลยก็ ยุคนี้ก็คงยากครับก็พูดตรงๆก็ยาก เพราะหนึ่งเลยก็ คือหนึ่งช่างเขาก็คนติดตั้งเขาก็ต้องมีค่าวิชาค่าติดตั้งค่าแรงเขา ก็บวกเข้าไปตามประสิทธิภาพ ตามงานที่เขาทำนะครับ ก็ว่ากันไม่ได้ถ้าชอบหรือว่าจะแบบ พูดไปก็ไม่ดี ว่าเอาไปซื้อมาติดตั้งเองเขาจะถูกหน่อยก็จะยากอีกอ่ะแต่เชื่อเถอะครับช่างติดตั้งทุกคนมีฝีมือทุกคน ครับเขาไม่คือเขาก็ทำตามใจลูกค้าแหละลูกค้าชอบแพงก็ดีหน่อย ลูกค้าชอบถูก ก็ ต้อง ยอมรับนะครับว่า อนาคตภายภาคหน้ามันจะเสียง่ายเสียยากอะไรยังไงก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ก็หนึ่งจบเลยนะครับผมก็ แนะนำอย่างเดียวตอนจบเลยก็คือ เลือกมอเตอร์ที่เป็นลวดทองแดงแท้ แค่นั้นนะครับเชื่อผมยังไงก็ทน ถ้า คือ ฟ้าไม่ลงไฟไม่เกินอะไรอย่างนั้นยังไงก็ทน ทนกว่าลวดมีเนียมแน่นอนครับจากใจครับช่างพันมอเตอร์ อยู่กับมอเตอร์จนเบื่อแล้วครับตัวนี้ก็หาอย่างอื่นทำบ้างแล้ว ก็นั่นแหละครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็จะพูดไปเรื่อยแล้วครับฝากยาวยาวไปหน่อย ขนาดครับ ลวดทองแดงแท้เท่านั้นนะครับ เชื่อผมโอเคครับคลิปนี้ช่างทำฝากไว้แค่นี้แล้วครับเดี๋ยวจะยาวไปไปแล้วครับ